คุณกำลังมองหาระบบที่ช่วยให้การดูแลสุขภาพชุมชนให้เป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือไม่ ขอแนะนำ Smart Health Platform แพลตฟอร์มสุขภาพอัจฉริยะ แพลตฟอร์มที่มีระบบจัดการข้อมูลด้านสุขภาพที่ทำการเก็บข้อมูลสุขภาพแบบรวมศูนย์ และนำข้อมูลไปทำแดชบอร์ดที่ครบวงจร ด้วยเครื่องมือหลากหลายรูปแบบ คุณสามารถเข้าถึงข้อมูลผู้ป่วยได้ทันที ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน และด้วยการเก็บข้อมูลแบบรวมศูนย์ทำให้การจัดการและการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลประวัติการรักษา ผลการตรวจ ข้อมูลประชากร หรือข้อมูลสุขภาพอื่น ๆ นอกจากนี้ Smart Health Platform ยังมีความสามารถในการเก็บข้อมูลตำแหน่งที่อยู่ของผู้ป่วย ทำให้การวางแผนการดูแลสุขภาพในชุมชนเป็นเรื่องง่าย คุณสามารถติดตามและให้บริการที่ตรงตามความต้องการของแต่ละพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วย Smart Health Platform คุณจะได้รับความสะดวกสบายในการทำงาน สามารถบริหารจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดเวลาในการค้นหาและบันทึกข้อมูล เพื่อเพิ่มเวลาในการดูแลผู้ป่วย เพื่อให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ Smart Health Platform มาพร้อมกับเทมเพลตที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้การบันทึกข้อมูลเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว คุณสามารถใช้เวลาในการดูแลและส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนได้มากขึ้น ลดภาระในการบันทึกข้อมูล และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ระบบของเรามาพร้อมกับแดชบอร์ดที่ออกแบบมาอย่างดี ทำให้คุณสามารถเห็นภาพรวมของข้อมูลสุขภาพได้อย่างชัดเจนและแม่นยำ ด้วยกราฟและสถิติที่เข้าใจง่าย คุณสามารถติดตามแนวโน้มสุขภาพการรักษา และประสิทธิภาพการให้บริการได้ในที่เดียว Smart Health Platform ไม่เพียงแต่ช่วยให้บุคลากรสาธารณสุขทำงานได้อย่างไร้รอยต่อ แต่ยังช่วยให้ผู้บริหารชุมชน สามารถวางแผนและตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดด้วยข้อมูลที่เป็นปัจจุบันและแม่นยำ องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ทำหน้าที่กำกับดูแลและวางแผนนโยบายเพื่อดูแลประชาชน สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่รวมศูนย์และแดชบอร์ดของเรา เพื่อการวางแผนและตัดสินใจในการพัฒนาสุขภาพชุมชนได้อย่างครอบคลุมและตรงจุด จากการสำรวจความคิดเห็น พบว่าผู้ใช้บริการพึงพอใจกับการทำงานที่รวดเร็วขึ้น และการดูแลผู้ป่วยที่มีคุณภาพมากขึ้น Smart Health Platform ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานในโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลอย่างแท้จริง ร่วมเปลี่ยนแปลงการดูแลสุขภาพชุมชนไปกับเรา Smart Health Platform เพื่ออนาคตที่ดีกว่า Smart Health Platform จาก Bedrock